สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้ ปู่ผ่องจะไปใส่เนาะ
เอาไปหาหมอแต่หมอนัด
หมอนัดสิไปหาหมอเด้อค่ะ ใส่ใส่เอาไปนัดใส่กระเป๋าหรอบ่
อืมใช่ละ
บัตรประชาชนเด้อ
เขาละ
ออกมาเบิ่งก่อน อย่าลืม
อืม
ตรวจเช็คก่อนไป ใบนัดกับบัตรประชาชน เรียบร้อยเนาะ
อืม
ไปขึ้นรถบัดนี้
ไปส่งไปบริปาในกระเป๋าแล้วกัน
เออ เราบ่ได้ปะ ไปเลือกนั่งสินั่งหน้าหรือนั่งหลังก็ได้ เอาที่สบายใจนะคะ พวกน่ะ เสริมรอแล้วบัดนี้ คนตัวใหญ่กว่ารถเว้ย โอเคนะคะ ขอเดินทางก่อนนะคะ ขับรถก่อน พาพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลในตัวอำเภอนะคะ ระยะทางประมาณ สิบเจ็ดโลนะคะ ถึงโรงพยาบาลนะคะ วัดความดันนะคะ ตอนนี้
จารุวรรณ พินโตตัน
วัดรอบแอลวันนี้วัดรอบแอล
เสนาทิพย์ คุณสมัยวงศ์ ศรีจันทร์ เชิญโต๊ะห้าค่ะ
เออ วัดเอง
งั้นเอาเอาเอาทั้งบ่อทางนี้นะเนาะจะเก่าเนาะเอาทางนี้เนาะ
เรียบร้อยนะคะ กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ขณะนี้เวลา บ่ายสองโมงนะคะ แม่นบ่พ่อ
โอ้
ฮอดบ่บ่ายสอง
ไปเขาห้องไอซียูวะติ
อืม
บ่แม่นห้อง ไอ ซี ยู ยายห้องฉุกเฉิน
ห้องฉุกเฉินแต่เขาแกไปห้องฉุกเฉิน
นั่งเศร้าเมื่อยก่อนจะให้กินยาได้บัดนี้ยายพาแล้วแล้วบ่คืนเมื่อคืนนี่แล้วแล้ว นั่งพักผ่อนก่อน เขาไอไง
อืม
มันไออยู่
เจาะเลือดแล้วนั่งทาบัดนี้พัด เอ้า เขาเอารถเข็นมาอยู่เราไปเขาก็งงเลย ไปห้องฉุกเฉิน เขาบ่ให้เขาไปนำไปซอกเมืองประตูอยู่ เห็นนอนดึงๆ
ห้องฉุกเฉินเขาก็ไปพ่นยาน่ะแล้วยาบวบดำ
พ่นยาเพราะว่าเลือดเราบ่โอเคละ
อืม
เพราะว่าเขาวัดความดันเขาเจาะเลือดไง
เจาะเลือดอีกเลยครับป้าก็เลย
เออ
สองหมอก
เจาะสองเทื่อ
พอละบ่
ดูดห้อยพ่อก็ยังปอดติดเชื้อตัวปอด
หาละ
ปอดติดเชื้อเขาว่าเขาเลยให้ยามาเพิ่มอีก
เออ ยังว่าไอนั่นแหละเออ
ปอดติดเชื้อถุงลงถุงลมโป่งพอง
อืม
แล้วก็ความดันนะคะ แต่เบาหวานบ่เป็น
อืม เมื่อวานยังบ่มีบ่
บ่ได้ล่ะ เขาบ่ได้
ประมาณนั้นนี้
โอ้ยซ้ำนี่ก็บ่แห้งแล้วเดี๋ยวเอายามาให้เบิ่งเด้อยายเด้อ เดี๋ยวไปเอายาอยู่ในรถมาให้เบิ่ง
อืม เอายาออกมาในปฏิทินมา
กินก่อนจังเศร้าเมื่อยแล้วจังกินข้าว
อืมเอามาเสกมาดูมาเสกถือดีมึงมึงรู้หลายไป
เอออีเบต้องหัดอ่านเด้อเจ้าเด้อ
เสือก
นี่แต่มันเว้าจังได๋บ่ไปแล้วข้อยก็อยู่ในห้องน้ำมันฟ้าวเว้าฟ้าวไป คือว่ามีไป
มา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 ไป
เบิ้งบัดนี้เอายามาเบิ้งอยู่บัดนี้
โอ
ก้ระสอบหนึ่ง
เออ
อึบ
ไว้ทำบ่อยากไปหาหมอเนาะ
เบิ้ง
อ้าวก็ไปตามนัดเลย
ก็ไปตามนัดนี่ละเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งยา
ตามนัดเลย ไปตามนัดนี่
ของวิภา
เบิ้งบัดนี้
บ่แม่นว่าบ่ได้ไปเลย
จักตัวใดเป็นตัวใดเอาโลดเบิ้ง
เป็นกระสอบ
ต้องอ่านเด้อ อีโพอ่านหนังสือบ่ออกยายพาสิเป็นพยาบาลส่วนตัวเด้อค่ะ
วันที่
ย่าพาจะเป็นพยาบาลส่วนตัวนะคะ
ยา
ความดันสูง ปอดติดเชื้อนะคะ วันนี้นะคะ หอบหืดด้วยนะคะถุงลมถุงลมโป่งพองโอ้ยเว้ายากแท้ เบิ้งเบิ้งตัวยา บ้านนี้ ยาพาอ่านอยู่บัดนี้เจ้าตัวใดต้องกินบัดนี้
โอ้ ตัวหน่อยแต่อันนี้ก็ต้องคิดอันอยู่
อันนั้นยาพ่นดอกเป็นกล่องนะเขาเจ้าสอนอีโพแล้วเมื่อนี้เฮ็ดแล้ว
บ้า อืม
เราหูแล้วตัวเก่าได้ตัวใหม่มานำตัวใหม่บ่มันมีตัวใหม่เป็นอันที่ปอดเราติดเชื้อเขาให้มา
โอ้ยเอ้ยเราผลแต่ถึง
เบิ้งอันนี้ต้องกินเนี่ยเพิ่งสิบอก อันนี้ล้างอาหารเช้า
มันก็ชื่อตัว
ก่อนก่อนนี่กินสองเม็ดอันนี้กินเขาว่าให้กินเลยมาฮอด
อันนี้ก็รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งครั้ง
อืมอืมเออนี่ไปอ่านได้อยู่
เวลาเย็น เออเขียนตัวใหญ่ๆปะเวอร์ไว้
อันนี้เด้
นี่ละ
โอ้ยลืมซื้อลูกแม็กให้เลยยาย
อืมหาด
ลืมคักอู้หลายอย่าง เอานี่โปะมากินตัวนี้บ่นี่ อันนี้อีหยังนี่ก่อนหรือหลัง โอ้บ่เป็นหยังอันนี้กินตัวนี้นี่จักเม็ดนี่
นี่ก็รับประทานข้างละหนึ่ง
อ่า
ข้างละสองเม็ดวันละหนึ่งครั้ง
เออ
วันละสอง
เบอ่านได้อยู่
รับประทานข้างละสองเม็ด เทื่อละสองเม็ด
อืม เช้าหรือ
วันละหนึ่งครั้ง
ก่อนอาหารนี่เดี๋ยวไม่สิบอกตัวนี้เขาบอกว่าให้กินเลย
อืม
ถือว่ากินเป็นของแท้เนี่ยมาเช้าเลยสองเม็ด
รับประทาน ข้างละหนึ่งเม็ดวันละสามเวลาหลังอาหาร
อันนี้หลังบ่เออหลังก็กินกินตัวนี้
อืม แล้วปากกามาเขียนใส่ตัวใหญ่ๆแล้วอ่านถึงแล้วก็ได้ เวลามัน มือละเม็ดท้องเม็ดนะ
อืม
มันตัวน้อย เดี๋ยวสิจัดการเขียนให้
เออเออยาพาจัดการเขียนให้เด้อจะเป็นพยาบาลส่วนตัวได้นี่
อืมหอยพยาบาลก็
แต่งตั้งแล้วเด้อ
กระเทือพยาบาลอย่างนี้แล้ว
แต่งตั้งแล้วต้องเฮ็ดหน้าที่เจ้าของเด้ หลังอาหารอันนี้นะ
อันนี้มันยัง
ตัวเดียวหั่นบ่
เออเออ อีกตัวหนึ่งมันเป็นอันผสมมันนั่นซื่อๆเป็นอันยาละลายน้ำ
นี่เขาก็ตัดให้ดู
เอากินสองเม็ด
เออสองเม็ด มือหนึ่งกับสองเม็ด
เอานี่ กินและจักหน่อยจังกินข้าว
วันละหนึ่งครั้ง
มื้อเช้านี่ซื้อขนมให้กินแล้ว
วันละหนึ่งครั้งเวลาเย็น
มันมีสองอย่างแต่เรากินนั่น
หรือก่อนนอนดีไหมแล้ววันแรกนี้กินเม็ดหนึ่ง
กินพร้อมกันหันหาวันเบิดกับสุสุนี่กับสุใดบุ
บ่แม่นโพกินเลยขออ่านมึงเบิดแล้ว
อันนี้ ยินบ่
มีแต่หลังอาหารที่เหลือนะ
อันนี้ นี่มาแรง ก่อนนอน กินข้าวอะไรก็
กินทำนั่นก่อนก็ได้
กิน เม็ดหนึ่งก็จบ เออต้นนี้ก็ วันละหนึ่งครั้ง
พยาบาลส่วนตัวนะคะตอนนี้กำลังอ่านอยู่นะคะ
กินแล้วเออ
ตัวนี้เคยกินอยู่
กินน้ำอีโพนะก่อนเออ
เอาให้กินสามเวลา
บานนี้จังกินข้าวซื้อข้าวมันไก่มาให้อยู่คนละกล่อง มื้อเช้าของปู่พองเลยค่ะนี่แต่ว่ามื้อเช้าก็กินขนมห้องท้องอยู่หรอกว่าซื้อขนมปังให้เพิ่นอยู่ สองก้อน หลังจากเจาะเลือดนะคะ ซื้อข้าวมันไก่มาให้คนละกล่อง แซ่บอยู่บ่เบะโพ
แซ่บ
น้ำซุปมันน่ะสดดอกจึงมีแห้งท้อง ตำสาดอยู่เฮือนเนาะยายมื้อนี้เนาะบ่ต้องไปไสดอก
หืม
บ่ได้ไปไสละมื้อนี้เจ้าตำสาดอยู่เฮือนนี่ล่ะซื้อเห็ดมาอยู่ห้าสิบบาทไว้แกงมื้อแลง ดูปู่ผ่องกับย่าพาทานข้าวอย่างอร่อย
แซ่บหลายมาเด้อพี่น้องเลย
แซ่บบ่เบะอืม
กินข้าวเที่ยง เขาอยู่ตำหงมาอยู่
ไผ
บ่ว่าบ่อยาก
อืม
บ่ไปทำมาฉันเตียงนะ
อืมอ๋อไปงานบวชมา
อืม
เบะไปงานบวชมา เดี๋ยวแอดขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ซื้อข้าวปุ้นมาถุงหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
คือน้ำร่อง
สดน้ำซุปพร้อมเบะมันจึงมีแห้งท้อง
บ่อันนี้บ่
อืมนั่นล่ะน้ำซุปเป่าก่อนนี่ล่ะ มันร้อนเด้ตักมาใหม่ๆ